สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมคชาฮะในรายการ Cine'POP รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปครับผมคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Cine'Pop นะฮะได้ทางช่อง True Movie Hits ครับผม True Thai Film แล้วก็ True Film Asia ไม่ต้องแปลกใจถ้ามีอะไรแปลกปลอมบนร่างกายผมวันนี้มันคือเขานั่นเองครับผมถ้ามาเป็นเขาแบบนี้แล้วนะฮะมันคือสัญลักษณ์ของซาตานครับมันคือสัญลักษณ์ของความน่ากลัวแน่นอนครับผม ถึงมันจะมีขนมุ้งมิ้งบนหัวก็ไม่เป็นไรฮะมันก็ยังน่ากลัวอยู่ดีครับผมเอาละฮะหนังที่เราจะมา proudly present กันในวันนี้นะครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับซาตานแน่นอนฮะมีชื่อเรื่องว่า HORNS ครับผมหรือในชื่อภาษาไทยว่าคนมีเขาเงามัจจุราชฮะ หนังเรื่องนี้นะฮะดัดแปลงมาจากนิยายสยองขวัญครับของโจฮิลครับลูกชายของนักเขียนชื่อดังอย่างสตีเฟนคิงนั่นเองฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเรื่อง HORNS นี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันครับไป
He murdered her and he is still walking the streets.
I've got to figure out who really killed Marin and get him to confess.
Those horns? Goddamn right they're horns.
อืมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะได้ดูกันไปแบบเรียกว่าพอหอมปากหอมคอ สังเกตไหมครับว่าพระเอกเราเนี่ยหน้าตาคุ้นๆมากครับผม ใช่แล้วครับเขาคือพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าแดเนียลแรดคลิฟนั่นเองครับแต่คราวนี้เขามาในบทบาทใหม่ที่ท้าทายมากกว่าเดิมครับผมเราจะไปดูพร้อมๆกันว่าเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูห้าอันดับหนังทำเงินครับผมโดย Major Box Office ฮะว่าหนังแต่ละอันดับเนี่ยจะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับผมเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
ได้เวลามาติดตาม Major Box Office ห้าอันดับหนังทำเงินโดย Major Cineplex ประจำสุดสัปดาห์วันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้กันแล้วค่ะ
Sorry, I disappeared. Had to stay away.
เริ่มกันที่อันดับ ห้า นะคะ เป็นหนังเข้าใหม่ในสัปดาห์นี้ค่ะกับเรื่อง Before I Go to Sleep หนังแนวระทึกขวัญที่ดัดแปลงมาจากนิยายขายดีของสตีฟวัตสันที่เขาจะบอกคุณว่าอย่าไว้ใจใคร
Christine, I'm sorry.
Stay away from my wife.
You were confused. Your imagination is filling in the gaps in your memory.
Help me.
อันดับ สี่ ยังคงครองอันดับนี้อยู่อย่างเหนียวแน่นนะคะ กับหนังรัก Love Rosie เพื่อนรักกักเป็นแฟน ที่ได้สองนักแสดงวัยรุ่นที่ฮอตสุดขีดอย่างลิลลี่คอลลินส์และแซมคาฟลินมาแสดงนำ
I've realized
ค่ะ
No matter where you are or who you're with, I will always, truly, completely love you.
อันดับ สาม ตกลงมาจากอันดับ สอง ค่ะสำหรับหนังตลกแฝงธรรมะเรื่องนโมโอเค เรื่องราวของพระฝรั่งความจำเสื่อมที่มาจำวัดในวัดแห่งนี้พร้อมกับเรื่องราวชวนป่วนอลเวงก็เกิดขึ้นค่ะ
ทำไมเป็นพระห้ามนู่นห้ามนี่มากมายฉันไม่เข้าใจเลย
เพราะเป็นพระมันต้องตัดกิเลสก็เหมือนกับตะกร้อที่ครอบปากหมา เพราะมันชอบไปเที่ยวกัดคนอื่น
แต่ฉันไม่ได้อยากกัดใครนี่
อันดับ สอง เป็นหนังเข้าใหม่ในสัปดาห์นี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ กับหนังไทยแอคชั่นเรื่องเร็วทะลุเร็ว ผลงานชิ้นสุดท้ายของปรมาจารย์นักบู๊พันนาลิธิไกรไปร่วมกันพิสูจน์ความมันที่คุณจะต้องหยุดหายใจกันค่ะ
Well, we got this far, farther than any human in history.
อันดับหนึ่งยังคงแรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ กับหนังไซไฟอวกาศ Interstellar ผลงานของผู้กำกับมากฝีมืออย่างคริสโตเฟอร์โนแลนที่จะพาคุณไปร่วมภารกิจที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติ ในการหาที่อยู่ในดาวดวงใหม่ค่ะ
I'm not gonna make it!
Yes, you are. Yes, you are.
You might have to decide between seeing your children again and the future of the human race.
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องไหนติด ห้า อันดับใน Major Box Office นั้น
We'll find a way.
อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ
We always have.
คุณผู้ชมฮะ และนี่ครับคือ ห้า อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office ครับผมขอแสดงความยินดีกับหนังทุกๆอันดับครับ และเหมือนเดิมเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีหนังมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปชมกันครับผมไปกันที่เรื่องแรกเลยฮะกับหนังไทยที่มีชื่อเรื่องว่าเซเรียลครับผมเกมพลิกโชคชะตาเล่นตลกและรักตาลปัตรครับผมเนื้อหาของหนังเป็นยังไงนี่ผมยังไม่ทราบแน่ชัดนะฮะแต่เขามีคำเตือนจริงๆของหนังเรื่องนี้ฮะว่าหนังเรื่องนี้ต่ำจริงเถื่อนจริงถ่อยจริงนะฮะไม่เหมาะสมกับผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทางอารมณ์ครับผมแค่คำเตือนก็เจ๋งขนาดนี้แล้วคำตอบของหนังเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องไปหากันเอาเองในโรงภาพยนตร์ครับผมมาต่อกันที่เรื่องที่สองฮะ ถ้าคุณเป็น fashionista ตัวจริงคลุกคลีอยู่ในวงการแฟชั่นเอ่ยชื่อนี้มาคุณจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนครับผมกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าเซนต์โลรองครับผม เซนต์โลรองนะฮะคือดีไซเนอร์นะฮะที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการแฟชั่นนะครับผมเป็นดีไซเนอร์นักปฏิวัติครับสิบปีอันรุ่งเรืองของเขาครับผมเปลี่ยนโลกใหม่ให้กับผู้หญิงทุกๆคนเพราะเขาคือเซนต์โลรองครับผมติดตามหนังเรื่องนี้กันได้ฮะ นอกจากหนังสองเรื่องนี้แล้วครับยังมีหนังอีกหลายๆเรื่องคุณผู้ชมที่น่าสนใจมากๆติดตามได้ในช่วงนี้ครับผม Coming Attractions หนังใหม่หนังโดนครับ
That's my birthday.
You think there's something under that stone?
ในสัปดาห์หน้ามีหนังใหม่น่าดูหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มกันที่หนังเรื่องแรกกันเลยนะคะ กับเรื่องเจสเบลหนังแนวลึกลับสยองขวัญ เมื่อเจสเบลสูญเสียสามีด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอจึงต้องกลับมาอยู่ที่แมนชั่นเก่าของเธอเพื่อมาพักรักษาตัว แต่เธอกลับได้รับของขวัญที่สุดเซอร์ไพรส์ที่แม่ของเธอทิ้งไว้ให้ก่อนตาย มันเป็นของขวัญที่คอยตามหลอกหลอนและจ้องจะอาฆาตเธอทุกฝีก้าว
Who are you? What do you want from me?
เจสเบล กำกับการแสดงโดยเควินกรูเทิร์ตหนังนำแสดงโดยซาร่าสนุก มาร์คเวบเบอร์ และโจเอลคาร์เตอร์ค่ะ
I have been watching over you.
เรื่องต่อไปเป็นหนังแนวโรแมนติกดราม่าเรื่อง หนึ่งสี่สี่แปด รักเราของใคร แพทหลงรักพิมพ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเธอ แต่แพทต้องเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว เพราะพิมพ์มีแฟนแล้ว และไม่นานพิมพ์ก็เลิกกับแฟน พิมพ์ก็ได้รู้ว่าเธออยู่กับแพทแล้วมีความสุขที่สุด ทั้งคู่จึงเริ่มคบหากันเรื่อยๆจนกระทั่งเธอตัดสินใจแต่งงานกัน
ถึงลูกจะเรียนสถาปัตย์ นั่นก็ไม่ได้ทำให้ลูกออกแบบความรัก
แต่พ่อแม่ของแพทกลับรับไม่ได้ในความสัมพันธ์ของทั้งคู่
ให้ถูกใจคนที่มองได้นะลูก ความสุขมันอยู่ที่เราสองคน
แล้วคราวนี้เธอจะสามารถทำให้ทุกคนเข้าใจความสัมพันธ์ของพวกเธอได้หรือไม่นั้นไปติดตามกันนะคะ
อยู่บนเส้นทางที่เราเลือก และพิมพ์สามารถรักมันได้
ความรักของเราสองคนอาจจะไม่ใช่ความต้องการของพระเจ้าก็ได้นะคะ
หนึ่งสี่สี่แปดรักเราของใคร
ความรักอะเป็นเรื่องของจิต
กำกับการแสดงโดยอรุณศักดิ์อ่องละออ
เป็นชีวิตที่ไม่มีเพศ
หนังนำแสดงโดย อภิญญาสกุลเจริญสุข อิซาเบลล่าเลเต้ และภูดิตขุนชนะสงครามค่ะ มาต่อกันที่เรื่องแซงโรรอง หนังแนวชีวประวัติ ถ่ายทอดเรื่องราวของแซงโรรอง ดีไซเนอร์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกแฟชั่น เขาได้สร้างคอลเลกชันใหม่ให้แบรนด์ Dior จนโด่งดัง และได้ออกมาสร้างแบรนด์อีฟแซงโรรองเป็นของตัวเอง ทำให้เขารุ่งเรืองมากในวงการแฟชั่น แต่ยังมีอีกหลายด้านที่เราคาดไม่ถึง มาติดตามชีวิตของดีไซเนอร์ผู้ทรงอิทธิพลแซงโรรองกันว่าจะเป็นอย่างไรได้ในเรื่องนี้นะคะ
J'aimerais arrêter. Je n'y arrive pas.
แซงโรลองกำกับการแสดงโดยเบอร์ตรองโนเบโล หนังนำแสดงโดยกัส ปาอูลิเอล
Je n'ai plus de concurrence.
เจเรมี่ไลเนอร์
C'est bien mon drame.
และหลุยส์คาเรลค่ะ และเรื่องสุดท้ายเป็นหนังแนวแอคชั่นคอมเมดี้โรแมนติกเรื่อง Surreal เกมพลิกโชคชะตาเล่นตลก รักตาลปัตรเป็นภาพยนตร์ไทยแนวผสมผสาน สาม เรื่อง สาม รส ที่สะท้อนปัญหาของมนุษย์ทั้งอยากได้ อยากมี อยากเป็น นำเสนอเรื่องที่มีอยู่จริงแต่ว่าเหนือจริง
คุณเชื่อไหม ฝรั่งแยกแยะไม่ออกระหว่างกะเทยเมืองไทยกับผู้หญิง
สร้างจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและเราทุกคนรู้ว่ามีอยู่ด้วยความต่ำจริง เถื่อนจริง และถอยจริง หนังแหวกแหวกแหกแหกของคนที่มีตัณหาในการทำหนัง
กูรู้ กูไม่ได้โง่เหมือนแฟนมึงเนี่ย
Surreal กำกับการแสดงโดยจุมพจน์รวยเจริญทรัพย์ หนังนำแสดงโดย แมนสุภกิจตังคสวัสดิ์แอนนาชดชื่น และโจ๊กอัครินทร์อัครนิธิเมธรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมฮะน่าสนใจหลาย ๆ เรื่องเลยครับผมสำหรับหนังที่คุณผู้ชมเพิ่งได้ชมไปนะเอาเป็นว่าอยากดูเรื่องไหนไปชมกันได้นะครับในโรงภาพยนตร์นะฮะส่วน Cine'Pop สัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมส่วนตอนนี้ฮะถึงเวลาแล้วครับกับหนังที่เราจะมา proudly present กันในวันนี้ฮะกับ HORNS คนมีเขาเงามัจจุราชครับผมหนังเรื่องนี้นะฮะจะเป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่อยู่ดีๆนะฮะก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าแฟนสาวของตัวเองครับและไม่เพียงเท่านั้นฮะมีเขาประหลาดนะฮะงอกขึ้นมาบนหัวเขาด้วยครับผมและนั่นคือจุดเริ่มต้นนะฮะในการตามล่าคนร้ายที่ฆ่าแฟนสาวของเขาครับผมผมเล่าไปอาจจะยังไม่เห็นภาพนะฮะผมว่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างเต็มๆของหนังดีๆเรื่องนี้จากมงคลเมเจอร์พร้อมกันในช่วงนี้ครับผม Cine'Pop Proudly Present ฮะ
I'm gonna love you for the rest of my life.
Just love me for the rest of mine.
Please, you have to believe me. I loved her.
What does it feel like to get away with murder?
I ask God to save your soul.
I should ask the devil to punish whoever killed her.
You know, you don't have to convince me. I believe you.
Why are you protecting me? Because if I did anything to her, then I'm a monster. How do I look? Did you notice anything unusual?
I mean the horns.
What are they?
You know how I think we should proceed? I should grind me up some OxyContin and have a little snort.
Um... Everyone in this town is going crazy. I think it's because of me and these horns.
You killed that innocent girl. Now the devil has claimed you.
I didn't kill her father, and now people are telling me all these things I don't want to hear.
I'm so bad, I'm bad. I'm pretty enough to be on T V, right?
I've got to figure out who really killed Maren and get him to confess.
Ig, I would never hurt her.
Tell me, tell me everything that happened.
Admit you killed her. It'd be such a huge scoop for me.
I got an idea. How about you guys beat the heck out of each other, and the winner gets an exclusive interview with me.
What's that snake doing around your neck?
Made a new friend.
Are those horns?
Damn right they're horns.
คุณผู้ชมครับ HORNS คนมีเขาเงามัจจุราชนะฮะเป็นผลงานการกำกับของอเล็กซานเดรอาจาครับผมซึ่งเคยฝากผลงานไว้ใน The Hills Have Eyes นะครับผมแล้วก็ปิรันย่าครับซึ่งเขาต้องการจะสื่อสารนะฮะเรื่องราวของซาตานให้เป็นสากลและทันสมัยครับโดยมีเรื่องของบาปนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักครับผมเป็นปัจจัยสำคัญครับและหนังเรื่องนี้นะฮะ นำแสดงโดย Daniel Radcliffe ครับผม Juno Temple ครับแล้วก็ Max Minghella ฮะ คุณผู้ชมฮะและนี่ครับคือหนังที่ Cine'POP Proudly Present กันในวันนี้ฮะ HORNS คนมีเขาเงามัจจุราชครับและแน่นอนว่าช่วงนี้ก็มีเกมคำถามให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของรางวัลเหมือนเดิมครับผมเอาเป็นว่าผมถามคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะฮะว่าจากหนังเรื่อง HORNS ครับผมใครคือพระเอกครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากหนังเรื่อง HORNS ครับใครคือพระเอกนะฮะซึ่งคำตอบมันก็ง่ายมากๆครับผมถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบอยู่แล้วส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับถ้าใครตอบถูกก็รับไปเลยฮะของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง HORNS ครับผม M Picture จัดให้นะฮะพร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะฮะสามรางวัลรางวัลละสองที่นั่งครับผมส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆพร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะจ๊ะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะได้เวลามาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง The Couple รักลวงหลอนกันแล้วนะครับผมที่คชาได้ถามไปว่านักแสดงนำหลักของเรื่องนี้มีใครกันบ้างครับคำตอบก็คือออมสุชาครับผมก๊อฟพิชยะฮะจ๋าวรัญชยาครับและเต๋าเศรษฐพงศ์ครับผมมีใครตอบถูกกันบ้างฮะเดี๋ยวเราจะไปเช็ครายชื่อผู้โชคดีพร้อมๆกันนะครับผมและคชาก็ต้องขอขอบคุณของรางวัลจาก Talent One Movie Studio และ Major Cineplex ด้วยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ครับได้เวลามาอัปเดตข่าวสารนะฮะเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์นะฮะในช่วง News Pop ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่ Pop นะฮะและผมบอกได้เลยว่า News Pop วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ต้นจุมพจน์รวยเจริญทรัพย์นะครับผมผู้กำกับจาก Surreal ครับผมอยู่ข้างๆผมแล้วฮะขอเสียงให้พี่ต้นด้วยครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหนังเรื่อง Surreal
ครับ
นะฮะ
ครับครับ
ก็อยากจะให้พี่ต้นเล่าที่มาของหนังเรื่องนี้ก่อนว่ามันเอ้ยมันเป็นยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
โอเคครับคือจริงๆตอนเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเป็นค่ายหนังเล็กๆนะจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็อายุประมาณสักยี่สิบสี่แล้วนะครับพี่ก็เริ่มจากเอ่อเรียกว่าเป็นทำเป็นค่ายที่ตัวเองแบบเริ่มขึ้นมานะก็ยังมีสตาฟเป็นคนของแม่รวยอยู่เป็นคนของโกแก่อยู่
ครับผม อ๋อครับผม
นะครับถ่ายแบบเล็กๆแล้วก็เป็นหนังเล็กๆขึ้นมาก่อน
ครับ
นะครับจนกระทั่งมันก็พัฒนามาจนกระทั่งเวลาผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มจากค่ายเล็กๆที่ ที่ว่าเป็นพนักงานเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็เริ่มมาแจมกับมืออาชีพ
อื
นะครับจนมาเป็นหนังสามเรื่องก็คือ
ม
Surreal เนี่ยแหละก็เลยคิดว่าจะเอาเข้าโรงภาพยนตร์ครับผม
อ๋อครับผมคือจุดเริ่มต้นนี่มาจากความความชอบในการทำภาพยนตร์ก่อนเลยใช่ไหมพี่แล้วก็แบบ
ความชอบครับครับใช่ครับ
วันหนึ่งก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาจนเป็นหนังเรื่อง
ครับใช่ครับ
Surreal นะครับผมอันนี้ขอถามส่วนตัวหน่อยพี่ชอบดูหนังแนวไหนฮะ
ครับครับ ครับ โอ้โหหนังนี่ชอบชอบทุกแนว
ชอบทุก
ต้องบอกกันว่าตัวเองนี่เรียกว่าเรียกว่าจะเป็นเรื่องเสพติดหนังเลยก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วชอบดู เรียกว่าเย็นๆถ้ามีเวลาก็จะเปิดหนังดูตลอดนะครับจะเป็นหนังอะไรดราม่าตลกอะไรดูหมดแฟนตาซีอะไรก็ชอบ
อื ม เหมือนมันดูแล้วเหมือนเราได้ซึมซับ
ครับ
หนังในหลายๆแนวแล้วมันสามารถมาปรับใช้ได้ใช่ไหมพี่
ในแนว ครับครับครับแต่ว่าที่ชอบเนี่ยอาจจะเป็นถ้าชอบเป็นส่วนตัวนะ
ครับผม
ชอบหนังเขาพวกหนังแบบแนวแนวหนังแบบแปลกๆหน่อย
อ๋อ
นะหนังแบบโรคจิตเลือดสาดอะไรเงี้ยชอบประเภท
<laughs>
ดูดูง่ายๆหนังที่ดูง่ายๆครับครับครับ
ครับผม แล้วก่อนจะมาเป็น Surreal นะครับพี่พี่เคยผ่านงานกำกับหนังมาทั้งหมดแล้วกี่เรื่องฮะโดยประมาณคร่าวๆก็ได้ครับ
คือจริงๆแล้วจริงๆต้องบอกกันว่าเอ่อตอนเริ่มต้นนะฮะพอเราเริ่มทำค่ายหนังเนี่ยก็พอไปประกวดไปประกวดคือจริงๆแล้วมันไม่มีช่องทางที่จะเอามาลงลงอยู่แล้ว
ครับผม
สำหรับมือใหม่ๆใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ
เราก็เอาไปประกวดประกวดเนี่ยก็รู้สึกว่า เวทีประกวดนี้อาจจะไม่ตรงกับเรา
ครับผม
เพราะว่าปกติหนังที่ประกวดชนะก็จะเป็นหนังแบบอาร์ตอาร์ตแบบตีความดูยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ซึ่งมีนัยยะอะไรแบบความหมายลึกๆซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นพี่ไม่เป็นคนอย่างนั้น
ครับผม
นะชอบหนังง่ายๆดูแล้วสนุกสนุกใช่ไหมฮะ ก็เลยคิดว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งก็คือได้มาเป็นหนังอย่างนี้นะครับครับ
ครับ ผมอยากรู้มากๆเลยพี่เกี่ยวกับที่มาของหนังเรื่อง Surreal เพราะครั้งแรกที่ผมเดินเข้ามาแล้วผมเห็นโปสเตอร์เนี่ยผมรู้สึกแบบเฮ้ย มันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรมันเป็นหนัง มันเป็นหนังแนวไหนคือแบบผมสนใจมากๆครับผมแล้วผมคิดว่าคุณผู้ชมจาก
ครับ
Cine'Pop นี่น่าจะแบบอยากรู้เหมือนกัน
ครับ Surreal จริงๆมันก็เป็นหนัง สั้นนะฮะทั้งหมดสามเรื่องเราต้องบอกกันว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่าจะชื่อ Surreal นะจริงๆแล้วตัวเองก็เหมือนกับใช้เวลาว่างหลังจากทำธุรกิจ
ครับ
คือถั่วโกแก่เนี่ย
อ่าครับผม
นะ มาถ่ายหนัง นะไปมาก็เริ่มแบบใช้เวลางานมาถ่ายหนังแล้วนะก็ถ่ายไปถ่ายมาก็ปรากฏก็ คิดว่าคุณภาพมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะเริ่มเอามือเริ่มเอามืออาชีพเข้ามาแจมกับเรานะแล้วก็เอาสามเรื่องสุดท้ายมาทำเป็นเป็นหนังก็มีทั้งหมดสามเรื่องนะครับก็คือจะจะแบ่งเป็นทั้งหมดเอ่อ สามเรื่องก็คือว่ามีเรื่องแรกคือเรื่องเรื่องเหยื่อ
แต่ไอ้พวกมึงที่ยังเหลือเนี่ย
นะฮะ
ครับผม
มันยังไม่ว่ะ
เรื่องเหยื่อนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของ
โดยเฉพาะไอ้หมายตอนนี้มันทำงานให้อบต.
เอ่อตำรวจนะครับซึ่งเป็น
สุวัสดิ์อยู่
งานอย่างนั้นพี่จะทำอีกเห
หนังแนวแบบ
รอ
film noir นะ
อ่าเข้าใจ
คือถ่ายเป็นสไตล์แบบ action นะเป็น
ครับผม
action แล้วก็มีดราม่าเข้ามานิดมีดราม่าเข้ามาหนักๆหน่อย
ครับผม
นะครับแล้วก็ดูแล้วก็สนุกดีก็เป็นหนังสไตล์แบบว่าดูแล้วง่ายๆแต่ว่าเรื่องราวก็เอามาจากข่าวที่เราเห็นอยู่คือพวกตำรวจที่คอร์รัปชันแล้วก็มีการหักมุมหักเหลี่ยม
ครับพี่ อื ม
นะชวนโจรมาค้ายาบ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่อง
ครับผม
ใต้ดินนะครับเรื่องใต้ดินนี่คือเป็นหนังแบบตอนนั้นพอดีเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะอยากจะฉีกแนวไม่เอาฮอลลีวูดบ้าง เลยเลยถ่ายมาเป็นหนัง cult เป็น cult movie ก็คือเป็นหนังแบบอาจจะเฉพาะกลุ่มนิดนึงแล้วก็ให้มันดูแบบแปลกๆแหวกๆนะครับทำเป็นแบบให้มันดูแบบหลุดๆโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่า
คืออยากอยากเสนออะไรใหม่ๆให้กับคนดูบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เลย เรื่องนี้เกิดเป็นหนัง cult ก็คือแบบว่าเราใส่เต็มที่เลย
ครับ
นะแล้วก็ไม่เอาเป็นบทพูดละ คือพอคนคุยกันเนี่ยให้มันเป็น musical rap
ก็คือจะเป็น
คือ
musical ตลอดทั้งเรื่อง
เป็น musical ทั้งร้องเลยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องคือเป็นร้องร้องเพลงแต่ว่าเป็นร้องเพลงแรปคุยกันร้องเพลงแรปอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋
มาเหมือนเราคุยกันแล้วก็แรปกันแรปแรปกันคุยอย่างเงี้ยสนุกสนุกแล้วก็ในหนังก็จะมีพวกแบบบท
ครับผม
แอคชั่นด้วยคือจะมีโจรโรคจิต
ครับ
จะมีมือมีด
ครับ
จะมีแบบผู้หญิงติดเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
จะเข้ามาในหนังให้มันดูแบบป่วนๆดูแบบแนวๆเนาะแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ ครับผม น่าสนใจมาก
ครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยเออชื่อเรื่องความรักทำให้ฝรั่งตาบอด นะอันอันนี้ก็ชื่อแปลกๆดี
เออชื่อแปลกมากครับพี่
นะ ก็คราวนี้พอดีอันนี้ก็เออเจอกับประสบการณ์ตัวเองนะฮะแล้วก็ไปอ่านหนังสือของนักเขียนท่านหนึ่งนะนะครับก็เป็นนักเขียนชื่อสิบเดซิเบลนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของนักเขียนเออไม่เป็นเรื่องราวของของชายคนหนึ่งซึ่งเขาออกจะแบบว่า
ครับ
คุณเชื่อไหม
เออมีมุมมองหรือว่า
ฝรั่งแยกแยะไม่ออกระหว่างกะเทยเมืองไทยกับผู้หญิง
มีความเป็น artist ในตัวเองอะนะก็อยากจะถ่ายทอดให้มันมีความเป็นเป็นเป็นศิลปะนิดติดหน่อยว่าดูแล้วเข้าใจสนุกก็เป็นเรื่องราวของของฝรั่งคนหนึ่งซึ่งไม่รู้
ครับผม
กูรู้
ว่า
กูไม่ได้โง่เหมือนแฟนมึง
แฟนอะเป็นผู้ชายแปลงเพศ
อ๋อ
นะครับก็อยากจะสื่อถึงเพศสภาพหรือเพศที่สามซึ่งมันน่าจะเปิดกว้างน่าจะแบบเอออยู่กับสังคมไทยได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ครับผม ครับ แล้วจากทั้งสามเรื่องของพี่ที่ที่เริ่มทำมาฮะมันมันมีความรู้สึกว่ามันแตกต่างกับเอ้ยหนังก่อนๆที่เราเคยทำมาบ้างหรือเปล่าครับ
เออก็คิดว่าอย่างแรกก่อนนะมันมันมันก็โตขึ้น
อ่าฮะ
นะมันก็โตขึ้นระดับหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนกับคือมันก็ยังเป็นคือจริงๆแล้วตัวตัวพี่เองเนี่ยชอบความเป็นอินดี้ภาพยนตร์นี่ผมคิดว่าอินดี้มันคือเสน่ห์ของมันคือมันไม่มีกรอบ
ครับผม ครับ
มันไม่มีนายทุนมาจำกัดว่าเราจะอยู่ตรงไหนต้องทำยังไงนะมันก็ปล่อยไปตามที่ใจเราต้องการอันนี้ก็ยังเก็บความเป็นอินดี้อยู่
ครับผม ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็มีการพัฒนาไปกว่าแต่ก่อนเยอะแล้ว
ครับผม
นะครับครับทั้งเรื่องภาพทั้งเรื่องของบทเนื้อเรื่องด้วยครับ
ครับแล้วส่วนตัวของพี่ต้นเนี่ยฮะทั้งสามเรื่องเนี่ยพี่มีแบบเรื่องไหนที่แบบเอ้ยอยู่ในใจหรือแบบชอบมากที่สุดไหมครับ
คือก็ชอบทั้งสามเรื่องนะแต่คราวนี้มันอยู่ที่คนดูมากกว่าว่าชอบแนวไหนเพราะว่าเคยไปทำเทสดูก็อยู่ที่คนก็จะชอบตรงไหนอะแต่ตัวเองทำมาแล้วก็คงจะไม่มีหรอกครับว่าบอกว่า
ฮะ อืม ชอบอันนั้นมากกว่าอาอันนี้ผมเข้าใจฮะ
เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้มันคงจะมันก็ต้องชอบทั้งหมดอะครับครับครับ
ครับผม พอผมได้ฟังพี่เล่าเรื่องแต่ละเรื่องในในภาพยนตร์เรื่อง Serial มาแล้ว
ครับ
ผมต้องกลับมาฉุกคิดถึงเรื่องนักแสดงเลยครับผมเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยบทที่แบบต้องต้องแรปไปคุยไปอะไรกันอย่างนี้นะฮะผมอยากรู้ว่าการคัดเลือกนักแสดงมา มาประจำเอ่อหนังแต่ละเรื่องเนี่ยฮะแต่ละบทนี่มันมันยากไหมครับพี่
คือคือคือไอ้เรื่องนักแสดงเนี่ยจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องยากยากที่สุดอันดับแรกๆต้นๆของหนังเลยนะเพราะว่า แต่ละเรื่องของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องใต้ดินใต้ดินเนี่ยอาจจะหานักแสดงยากมากเพราะว่า
ครับผม
มันเป็นเรื่องราวของที่บอกอะฮะเป็นเป็นเรื่องของมีเรื่องของเซ็กส์เข้ามาแต่ว่าเราไม่มีฉากโป๊เปลือยนะฮะ
ครับผม อ่าครับ
นะ แล้วก็ตัวหนังเองก็การันตีอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เราก็ไปประกวดไอไปส่งทางกบวนะก็ได้ฉอยี่สิบมาก็เป็นหนังหนังแรงหนังแรงก็อันนี้เราก็รู้สึกว่า
โอ้ครับ ครับผม
บางทีในฉากบางฉากมันก็อาจจะหานักแสดงที่ เอ่อเรียกว่าอะไรอะรับบทอย่างนั้นอาจจะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันภาพพจน์เขาหรืออะไรอาจจะเสี่ยงนิดนึง
อ่าครับเข้าใจครับ
ก็ต้องหานักแสดงที่อาจจะไม่ได้ เอ่อรับบทอย่างนั้นแต่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นใต้ดินเนี่ยเราก็ให้เป็นนาแอนนาคือคุณแอนนาชวนชื่น
ครับผม
มาเล่นเป็นตัวละครเอกไปเล่นเป็นคนขายประกัน
ครับ
นะแกก็ขายประกันไปแรปไป นะแต่ว่าบทละครที่มันตัวตัวละครที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็น คนที่เรียกว่านักแสดงที่ทำงานเฉพาะทางอย่างนี้มา
อ๋อ
ครับครับ
ครับผมแล้วอย่างที่ในภาพยนตร์เรื่องนี้บอกว่ามัน มันคือเรื่องจริงที่มีอยู่ในสังคมของเรานะฮะแต่แบบ
ครับผม
เราทำเหมือนว่ามันมันไม่ได้มีอยู่
ครับ
นี่มันคือยังไงครับพี่
คือจริงๆแล้วคือจริงๆแล้วตอนนั้นที่บอกว่าเราทำมาเรื่อยๆทั้งสามเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ได้ plan ว่าจะตั้งตั้งชื่อ Surreal นะพอเสร็จปุ๊บก็มานั่งคิดเอ๊ะทั้งสามเรื่องนี้เราพยายามจะสื่อถึงนัยยะของสังคม
ครับ
สื่อถึงเรื่องที่สังคมเป็นอยู่
ครับผม
ทั้งนั้นเลยก็เลยตั้งชื่อว่าเอ๊ะจะตั้งชื่อไอดีเกี่ยวกับสังคมเราแล้วก็มองว่า บ้านเราจริงๆมันก็มีความ surreal คือเรามีความ เรามีความแปลกอะเป็นสิ่งที่
ครับ
ในข่าวบางทีเห็นแต่เราไม่เอามาพูดกันเราเราเราหมกเม็ดเราปิดเราซ่อนอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมันจะย้อนแย้งกับไอ้ความที่ สื่อออกไป แต่เราทำอีกแบบปฏิบัติอีกแบบ
อืม แต่มันคือเรื่องจริง <chuckles> ใช่ครับ
มันคือเรื่องจริงๆก็คือเราก็บอกว่าสังคมไทยจริงๆแล้วโดยภาพรวมมันก็
ครับ
มีความ surreal ของมันอะข่าวอะไรอย่างที่เราดูใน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 ข่าวนะ
<chuckles> ครับผม
ครับ
พอพี่ต้นทำหนังเรื่องนี้เสร็จนะครับ ผมว่า อะ อย่างผมเวลาผม ผมเริ่มทำเพลงเสร็จหรือเริ่มเขียนเพลงเสร็จแน่นอนว่า ทุก ๆ คนจะต้องมีความหวังว่า เฮ้ย เพลงของเราจะออกไปในรูปแบบไหน แล้วถ้ามองในมุมมองพี่ต้น พอหนังของพี่ต้นเสร็จปั๊บเนี่ย พี่ต้นมี เขาเรียกว่าความคาดหวังไประดับไหนหรือประมาณไหนครับผม
คือคือต้องบอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยทำก็บริหารงานอยู่ที่บริษัทโรงงานไม่รวยนะก็คือทำถั่วโกแก่นี่นะจริงๆแล้ววันนี้เราก็ไอเรียกว่าอะไรอะไอ
ครับผม ครับ
รายได้ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยก็
ครับผม
ก็คือคิดไว้อยู่ว่ามันก็เพียงพอกับสิ่งที่เราใช้อะนะ
ครับ
เราใช้จ่ายก็พอดีกันแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าหนังมันต้องแบบเฮ้ย ทำเงินจนกระทั่งมามาเรียกว่ามามาคืนสิ่งที่เราลงทุนไป
ครับ
เพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาจากตรงนั้นน่ะเราคิดว่าเงินที่บริษัทเนี่ยเรามีเพียงพอแล้วนะครับทำทำได้แต่ว่าไอ้ส่วนเงินตรงนี้ก็คิดว่าถ้าได้ก็ดีนะแต่อยากจะให้คนดูดูเยอะๆนะครับให้คนดูแบบเอ่ออาจจะรู้จักหนังเราเยอะๆแล้วดูเยอะๆดีกว่า
ครับผม ครับผม เหมือนแบบเปิด เขาเรียกว่าโลกทัศน์ในการดูภาพยนตร์ให้
ครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นสื่อสื่อในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยออกไปกับ
ดู ครับผม
ออกไปกับให้ให้คนเขาเห็นนะว่าเรามีหนังทางเลือกนะเป็นหนังที่อาจจะไม่ได้เป็นหนังแบบเหมือนกับกระแสที่ทุกคนแบบดูอยู่ปัจจุบัน
อา ครับผม
นะครับครับ
ผมไปสะดุดอยู่กับอย่างหนึ่งบนโปสเตอร์ครับผมเพราะปกติเวลาโปสเตอร์ภาพยนตร์ต่างๆ
ครับผม
ก็จะมีคำเตือนใช่ไหมครับแต่คำเตือนเรื่องนี้มาแปลกมาก
ฮะฮะ ครับ
เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต่ำจริง เถื่อนจริง ถ่อยจริง ไม่เหมาะสมกับผู้ไม่บรรลุนิติภาวะทางอารมณ์นี่มัน มันคือยังไงครับพี่
คือคือบางทีผมพูดตรงๆว่าบางทีคนอาจจะรับไอ้ไอ้ความที่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้
ครับผม
นะเพราะรู้สึกว่าบางทีแบบหนังมันก็คือจริงที่บอกนะมันไม่ได้มีฉากโป๊เปลือย
ครับ
ไม่ได้มีเห็นแบบอะไรที่มันเป็น อะไรแบบที่มันล่อแหลมนะแต่ว่า
ครับผม
นัยยะที่มันจะสื่อไปเนี่ยมันอาจจะแบบมีความแรงของมันในตัวอะไรเงี้ยบทมันจะแบบ มีเรื่องแบบกำกามเข้ามาบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็มีเรื่องของความรุนแรงอะไรเข้ามา
อา ครับ ครับผม
แล้วบางทีก็ คำพูดก็ลักษณะว่าถ้าคนไปดูแล้วเขาเขาคาดหวังว่าเป็นหนังแบบภาพสวยหนังแบบ
ครับผม
อะไรอ่ะ ดูดูดูมันดูดีอย่างเงี้ยไอ้เราไม่ได้เป็นทางเลือกอย่างนั้นให้เขาก็เลยแบบเตือนไว้ก่อน
อ่า ครับผม
ก็เลยคิดว่าเตือนไงให้มันดูแบบสะดุดตาดีนะก็เลยใช้คำพูดอย่างนี้ไป
อืมพี่คิดว่าคนที่แบบเอ้ยเห็นหนังเรื่องนี้แปลกดีแล้วเข้าไปดูหนังเนี่ยพี่วิคิดว่าเขาจะสามารถเข้าใจหนังเราได้แบบง่ายๆไหมฮะหรือว่าแบบเออเขาจะได้อะไรออกมาจากหนังเรื่องนี้
อุ้ย ดูง่ายฮะแล้วอันนี้การันตีเลยนะครับสนุกครับดูแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งอะไรอะไปไปคิดไปวิเคราะห์อะไรเราเราก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วดูสนุกสนุกมากกว่า
การันตีเลยใช่ไหมพี่ว่าดูง่าย ครับผม นะฮะ
นะครับครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมพี่ต้นบอกเองเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ดูง่ายหลายๆคนน่าจะน่าจะรู้สึกแบบผมแหละว่าเฮ้ยพอผ่านมาเห็นโปสเตอร์นี้แล้วรู้สึกว่ามันมันสะดุดตามันน่าสนใจนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับผมแต่วันนี้ต้องให้พี่ต้นฝากหนังเรื่องนี้ก่อนครับกับแฟนๆ
ครับ ครับ
Cine'Pop เลยครับผม
ครับก็วันนี้ก็ฝากให้กับแฟนๆนะ Cine'Pop ด้วยนะครับก็คือเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องเรียกว่าหนังแรกๆนะเป็นหนังเรื่องแรกที่เต็มของเรานะฮะเต็มของค่ายโคฟิล์มเรา
ครับ
ที่เข้าโรงนะครับก็ผมคิดว่ามันเป็นหนังที่ฉีกจากหนังที่จะเป็นอาจจะเป็นแนวอะไรรักตลกผี
อ่า
ที่อยู่ในตลาดใช่ไหมก็เป็นหนังที่ลักษณะทำกันเองแล้วก็เป็น
ครับผม ครับ
signature ตัวเองเป็นหนังที่ออกมาจากความเป็นตัวตัวเอง นะครับก็คิดว่าเป็นหนังทางเลือกใหม่ๆที่อยากให้คนดูลองไปชมดูนะครับมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในวงการบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นหนังที่สนุกครับอันนี้การันตีครับ
ครับผมแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆนะฮะที่วันนี้
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
เรามาร่วมพูดคุยกันแล้วก็มาเรียกได้ว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง Surreal กันนะครับผมยังไงก็คุณผู้ชมฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับหนังเรื่อง
ครับครับ
Surreal นะครับผมใครที่มีเวลาว่างลองไปดูหนังทางเลือกใหม่ๆดูนะครับผมและนี่ฮะคือช่วง News Pop ครับ
และในวันนี้เรายังมีบัตรชมภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่น่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนใครด้วยนะคะในวันที่หนึ่งธันวาคมรอบสองทุ่มเพียงคุณตอบคำถามมาว่าเพราะอะไรพระเอกถึงมาเข้าแก๊งนางฟ้าถ้าทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งมาที่อีเมลหรือทาง Facebook ของรายการได้เลยค่ะ และ News Pop Cine'Pop ก็ต้องขอขอบคุณค่าย Handmade Distribution ด้วยนะคะที่ได้เอื้อเฟื้อบัตรชมภาพยนตร์ดีๆมาให้เราค่ะ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมในวันนี้นะฮะแต่ต้องขอย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสามารถรับชมรายการ Cine'Pop เนี่ยได้ทางช่อง True Movie Hits ครับผม True Thai Film แล้วก็ True Film Asia ครับถ้าพลาดช่วงไหนของรายการไปไปชมย้อนหลังกันได้ฮะที่ true insight dot true visions t v dot com ครับหรือจะเป็นทาง YouTube นะฮะทาง Channel ของ True Cine'Pop ครับผม แนะนำคอมเมนต์ติชมรายการกันได้เหมือนเดิมนะฮะที่ cinepop at truecorp dot co dot th ครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเรากันนะครับ facebook dot com slash cinepop truevision เพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับภาพยนตร์กันนะครับผม และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Cineplex Studio ครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำครับขอบคุณเสื้อผ้านะฮะและเขาแบบนี้นะครับจากซีวโรจน์ฮะแต่งหน้าทำผมด้วย Cover Mark New York แล้วก็ เค เอ็ม เอ ครับขอบคุณค่ายหนังทุกๆค่ายฮะและที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ชมครับที่อยู่ด้วยกันตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะพบกับรายการ Cine'Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้าว่างๆไม่มีอะไรทำ หนังเรื่องนี้รอคุณผู้ชมไปพิสูจน์อยู่นะครับผม HORNS ครับผมไปชมพร้อมๆกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ